นี่ครับ นี่จะไม่ดู L สี่สิบ ที่อัพยางแล้วกับ L สี่สิบเจ็ด ยางเดิมนะครับ นี่ดูความสูงครับ นี่ ความสูง L สี่สิบเจ็ด กับ L สี่สิบ นะครับ L สี่สิบ ยางหน้าจะเป็นยาง เก้าจุดห้า ขอบ สิบหก ยางหลังจะเป็นยาง สิบสาม ขีดหก สี่ ดูนะครับ ดูนะครับ ดูไกลๆเนี่ย นี่เดี๋ยวพาไปดูข้างหลังนะครับ นี่ข้างหลังนะครับ ดูนะ สูงเท่า L สี่สิบเจ็ด เลยครับผม ดูนะ ฝั่ง L สี่สิบเจ็ด L สี่สิบ ครับ